วันนี้ครับผม วันนี้ห้ามห้ามครับ เณรอ๊อดมาทักทายวันเย็นๆกันแต่ไม่ต้องท่ามาทำไรนะจัดรักทาหวานรักหม้อหลาวไปน้องก็วันนี้ วันนี้หวานโดยหมู่หมู่แล้วเรียกหมู่สามชั้น อ่าหมู่สามบางคนว่าไงนี่เราแกงหมู่แล้วผมไปแกงนานเลยนี่หมู่วันนี้รักหม้อแล้วนี่แกงหมูสามชั้นครับจัดมันรอบเส้นเต้าๆนั่นเลยเอออย่างเรื่องขากาแค่นั้น แกงคั่วหมูสามชั้น กับหน่อไม้ดองได้หน่อไม้ดองมาจามเต้าๆกันเลยอันนี้หน่อไม้ดองจากใต้นะครับไม่ได้ซื้อที่นี่ หมูสามชั้นหั่นพร้อมแกงพี่น้องนี่ครับนอกนอกไม้ดองผมก็ล้างเรียบร้อยผมล้างนิดหนึ่งผมกลัวมันนี่เปรี้ยวหมากถ้าเปรี้ยวหมากครับไม่ไก่ร้อยแต่ไหนไปเดี๋ยวไปเรียกข้ามทาครับ อันดับแรกถึงเวลาน้ำทีลงพี่น้องน้ำทีข้าวข้าวน้ำน้ำน้ำทีสดนะครับ อ่าคั่วทีคั่วทีครับใส่ไปเลย วันนี้ เอาละครับตอนนี้น้ำทีเริ่มแตกมันน้ำทีเริ่มหอมเลยครับ นี่ครับ เครื่องแกงเคยใส่มาแล้วเม็ดนี้อืม เอาครับเดี๋ยวไล่เครื่องให้ข้าวกับน้ำทีให้น้ำทีข้าวเครื่องให้ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มาใส่หมูกัน นะครับหมูที่ผมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะหมูสามชั้นนะ <coughs> แกงหมูสามชั้นกับหน่อไม้ดองแกงคั่วนะครับแกงคั่วทีน อ่า แปลว่าน้ำตาลเครื่องปรุงทุกอย่างนะครับเครื่องปรุงทุกอย่างผมใส่เรียบร้อยแล้ว เขาได้เวลาครับได้เวลาเอาหน่อไม้น้องไปน้อง <laughs> หน่อไม้หน่อไม้ดองที่ผม ล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยนะ ใส่เลยให้พอ ให้มันน้ำหน่อไม้ได้ออกฤทธิ์ ให้มันได้ออกเปรี้ยวๆได้น้อยร้อยครับ อ่าเส้นไปครับคนๆให้มันข้าวให้ดี นี่นะครับ แกงคั่วถีหมูสามชั้นกับหน่อไม้ดองนะครับ คั่วมาทักปักอะไรเนี่ย เริ่มน่ากินเนี่ยพี่น้องน่าร่อยเลย ผมเลยเล่ว่ายับจานลาว ผมว่าไอ้แกงตะกี้ตะกี้ ตะกี้ผมมันอายุครับ ได้ทางถูกดีอืมนี่ครับแต่แหละแต่หมูทางหน่อไม้อะไรอยู่รวมไม่แล้ว ให้บอดร่มออกได้น้อยนะครับ หมูสามชั้นเป็นหมูสามชั้นนะครับใส่ใส่ใส่หมูสามชั้นแกง นะครับ เอาละครับแกงกาทำไทยทุกเลยไปเลย เอได้ทีเดียว เดี๋ยวผมมีใส่ของห้องพี่ดาวเลยของห้องที่จะคาดไม่ได้นะ ใบกูดกับใบกูดใบกูดต้องใส่นะครับพี่น้องใบกูดต้องใส่ เพื่อความหอมความนัวความหอมความนัวของแกงกันต้องใส่แต่แกงคั่วคั่วถีคั่วพริกคั่วเพชรคั่วได้อะไรเต้ครับ ใส่บางใบกูดการดำร้อยหอม บางคนว่าไม่ใช่มันร้อยที่ใบกูดเหรอจ้าก็ไม่เที่ยง แต่รสชาติมันดูมันหอม เออไปกูชิกมาเดียวซึ่งรู้อยู่เป็นไงอืมอะไร เสร็จแล้วก็เพราะมัน หายหายนี่ นี่ครับกุลี่กุลี่ ให้พ่อว่าไปกดลงอยู่ข้างใต้ซึ่งกว่าพ่อมันจะได้ไปตัวตัวไอ้ยะ เอาเลยครับ นี่ครับแกงขัวหมู กับหน่อไม้ดองหมูสามชั้นแกงหมูสามชั้นกับหน่อไม้ดองนะครับเสร็จเรียบร้อยเสร็จปีทีการเลยพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานเลยพี่น้อง มามา เอฟ ซี ของเณรอ๊อดทุกคนนะครับอยากชิมอยากลองกินของเณรอ๊อด อยากลองชิมกับข้าวเณรอ๊อดว่าร่อยไม่ร่อยร่อยจริงไหมมาครับมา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 ครับ มาชิมเลยนะครับเอาเลยครับคลิปนี้กับผมกับข้อปิดคลิปไปข้างขาตรงนี้นะครับ คลิปแกงคั่วหมูสามชั้นกับหน่อไม้ดองนะครับพบกันไม่คลิปหน้าคลิปหน้าผมมีทำได้ลงกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนี่แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ